โอเคนะครับก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับกับผมเป็นใครผม MR_FRIST GAMING นะครับโอเคนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกมของ เอ้ยไม่ได้อยู่ในเกมดิมันอยู่การสอนแฮก LINE Ranger แบบตัวไม่ออกครับตัวไม่ออกนี้อาจจะได้ 100% นะครับ ซึ่งตัวไม่ออกเนี่ย ขั้นแรกให้คุณกดเข้าไป store ครับผมจะฉลองด้วย600 sub ครับ นี่ครับให้คุณกด พิมพ์เลยว่า ES พอคุณกดพิมพ์คำว่า ES เสร็จแล้วให้คุณกดเข้าไฟล์แรก พอกดคุณกดเข้าไฟล์แรกอีกแล้วคุณก็กดติดตั้งพอกดติดตั้งเสร็จแล้วคุณก็กดเปิดนะครับ เมื่อคุณกดเปิดแล้ว ให้คุณเลื่อนมาครับนี่ เลื่อนมาคุณอาจจะรู้จักเนาะนี่เลื่อนมาตรงนี้ครับ นี่ดูจากสีขาวผมก็ได้นี่ครับ นี่เลื่อนเห็นไหมครับเดี๋ยวผมทำให้มันเยอะกว่านี้ก่อน นี่ครับเห็นสีขาวผมเนาะให้เลื่อน นี่ครับเลื่อนแบบนี้มา นี่ครับแล้วมันก็จะมาหน้านี้และให้คุณกดเข้า Android Data แล้วให้คุณเลื่อน นี่ครับมันอยู่ข้างๆไฟล์แบบนี้นี่ครับ Data อะไรเนี่ยให้คุณกดนี่ครับรูปสาม เหมือน สามอะไรไม่รู้แหละแล้วมันก็มีจุดให้คุณเลื่อนลงมาสุดครับ แล้วคุณก็ กดแสดงไฟล์ที่ซ่อนนี่ครับอันนี้สำคัญมากครับ โอเคตอนคุณกดเปิดแล้วให้คุณกดเข้า line Ranger เอ้ยกดเข้าไฟล์ของ line Ranger ครับพอคุณกดเข้าไฟล์ของ line Ranger เสร็จแล้วก็กดคำว่าจุด res จุด res เสร็จแล้วก็พิมพ์เลยครับ st เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ description นะครับ stage ขีด product เหรอ line นี่ครับ โอเคตอนที่คุณกดเข้ามาแล้วมันจะเห็นว่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ ให้คุณหาไฟล์ที่มีชื่อว่า เดี๋ยว เลื่อนนี่ครับ ไหนล่ะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับนี่ครับมันจะเป็นไฟล์แบบนี้ ให้คุณกดตัดไปเลยครับเพื่อมันจะแก้ไขได้ กดรูปกรรไกรเดี๋ยวนี่ครับกดรูปกรรไกรนี่ตัดครับกดเลย แล้วก็เลื่อนมานะหน้านี้แล้วก็กดใหม่ครับ กดเข้าตรงไหนก็ได้ครับที่คุณอยากจะเอาใส่เพื่อจัดการแก้ไขผมว่าเป็น com.ranger ก็พอแล้วคุณก็กดวางครับแค่นี้แหละครับก็คือโปรด่านเรียบร้อยแล้วครับ แต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งครับ ตอนเราเข้า Ranger ใหม่ๆใช่ไหมครับเดี๋ยวผมเข้าไปในให้ดูเลยเดี๋ยวผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะครับ เฮ้ยหรือไม่ต้องตัด เอาแบบนี้แหละ ตัดดีกว่าครับเพื่อมันจะไม่ได้เสียเวลา รับสมัครคนเข้ากิวหาอะไรของมันนะ โอเคครับเดี๋ยวผมตัดคลิปไปสักครู่ครับผมลืมไป700 subscribe ผมจะ สอน เพื่อนนะ ผมจะสอนเพื่อนครับสอนทำเพื่อนเอ้ยทำเอาเพื่อน ให้มันดีๆครับเอ้ยพูดอะไรไม่ออกแล้วผมเครียดด้วยโอเคครับสำหรับ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปแป๊บหนึ่งครับ โอเคครับแล้วก็เข้ามากับ line ranger กันอีกแล้ว แล้ว คุณจะสงสัยครับว่าเราจะเข้าตรงไหนดี ให้คุณกดเข้า stage หลักเลยครับ ตอนคุณกดเข้า stage หลักแล้วก็นี่ครับมันจะบอกว่าเกิดข้อผิดพลาดโดยไม่ทราบสาเหตุนี่ครับมันจะเด้งมันด่านแรกแล้วให้คุณรอก่อนมันครับแป๊บนึงมันกำลังดาวน์โหลด map ก็ นี่ครับตอนมันดาวน์โหลด map เสร็จแล้วมันจะไม่มีด่านที่เราถึงครับให้คุณเล่นด่านแรกให้ผ่านก่อน ให้คุณเล่นด่านแรกให้ผ่านก่อนไม่ต้องใช้ของก็ได้ครับ เล่นเลย นี่ครับจะเห็นได้ว่าตัวมันไม่ออกมาเนาะ นี่ครับตัวมันไม่ออกมา พังป้อมตัวนี้ บึ้ม นี่ เย่ จะเห็นได้ว่าตัวไม่ออกมาก็กดจับโอ้โหได้บาววินนู้ดีมากครับ เลื่อนขึ้นไปสุด เลื่อนขึ้นไปถึงด่านสุดท้ายเลยด่านสุดท้ายที่ผมถึงครับ แหลก
แป๊บนึง
แหลกจังเลยเนี่ย โอ้ แหลกแหลกแหลก นี่ครับถ้าคุณชนะด่านแรกแล้วมันจะไปหมดทุกด่านเลย เล่นเอาไว้โปรสำหรับผ่านด่านได้ดีมากครับว่าคุณถึงด่านไหนนี่ครับด่านสุดท้าย ให้คุณกดเข้าเล่นครับ ไม่ต้องใช้ของครับ ไม่ต้องใช้เพื่อนนะผมเล่นโชว์เลยเอาไม่ต้องใช้เพื่อน แล้วทำยังแล้วคุณก็จะงงว่าทำไงต่อ กดเล่นแบบรัวๆเลยครับ เล่นอัตโนมัติ รอมันสักครู่ครับ นี่ครับจะเห็นได้ว่าตัวไม่ออกมาครับ ตัวไม่ออกมาครับ ก็ชนะไปอย่างง่ายดายครับในการตัวไม่ออก โอ้ได้เงินด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเท่านี้ครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ผมเยอะๆครับ อย่าลืมกด Subscribe ผมเยอะๆครับ อย่าลืมครับ1,000 sub ผมจะมารีวิวห้อง ของผม ที่ผม cast เกมอยู่กับทำอะไรโชว์ดี ผมก็ยังไม่รู้ครับ ยกล้อจักรยานโชว์ดีไหมเนาะเออยกล้อจักรยานโชว์ดีกว่าครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมมาตลอดสำหรับวันนี้ก็บ๊าย